ครับก็สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องเล่าจากหลวงปู่ ที่ท่านได้เล่าประสบการณ์ที่ท่านได้เจอกับช้างปู่ภูหลวง ในที่แห่งหนึ่งที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่นะ สำนักสงฆ์ แถวเขตอำเภอโนนดินแดง ซึ่งเป็นภูเขาเป็นป่า ที่นั่นจะมีช้างป่า เยอะแยะหลวงปู่ท่านให้เราฟังว่า ตอนที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ขณะนั้นที่ สำนักสงฆ์ ท่านก็จะมีหมา ลูกสองสามตัวที่ท่านได้เลี้ยงไว้ เมื่อเย็นวันนั้นท่าน ได้เดินปฏิบัติธรรมจงกรม ได้สักประมาณสองชั่วโมงแล้วท่านก็ เดินกลับ มาที่กุฏิหลังไม้หลังเก่าๆก็ พออยู่ได้ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ หลวงปู่ท่านเล่าว่า ขณะที่ท่านปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาอยู่ ขณะนั้น สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงสุนัขที่ท่านได้เลี้ยงไว้สองตัว ได้เห่ากันโชก อยู่หน้ากุฏิท่าน ท่านก็นึกว่า มีญาติโยมหรืออะไรมาหา แต่เสียงสุนัขสองตัว เห่าไปกระโดดร้อง คล้ายๆกับ มันกลัวอะไรสักอย่าง สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็ ลืมตาขึ้นแล้วแง้ม เอียงตาดู ภาพที่เห็นก็คือ เป็นช้างป่าตัวใหญ่ มายืนอยู่ ตรงประตู แต่ที่แปลกสังเกตธรรมดาช้างป่า จะเป็นสัตว์ที่ดุร้าย หลวงปู่ท่านเล่าว่า ช้างได้ยืน อยู่ตรงหน้าประตู ส่วนสุนัขสองตัวก็เห่ากันโชคไม่หยุด หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำอะไร ท่านก็ยังนั่ง อยู่ยังที่เดิมสักพักหนึ่งท่านสังเกตเห็นว่า ช้างตัวนั้นได้แทนที่จะพังประตูเข้ามาเลยกลับไม่เป็นเช่นนั้น ช้างค่อยๆใช้งวง ค่อยๆแกะเชือก ที่ผูกกับประตูไว้ แล้วค่อยๆคลายแล้วก็ยกประตูออกมา แล้วก็เดิน ดุมดุมดุมมาที่กุฏิหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมในนั้นท่านเล่าว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่า ท่านไม่เคยเจอช้างที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ ช้างได้เดินมาที่กุฏิหลวงปู่สักพักหนึ่ง ก็ใช้งวง จับผ้าจีวรที่หลวงปู่ได้กั้นกันแดดกันฝนไว้ รวบ ทำเป็นลูกบอลกลมๆแล้วก็จับมา เฟี้ยงใส่หลวงปู่ เฟี้ยง มัดมัดมาก็เฟี้ยงใส่หลวงปู่ หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำอะไรหลวงปู่ก็นั่งตกใจ ทำอะไรไม่ถูก ช้างตัวนั้นก็เฟี้ยงมาใส่แล้วก็ ขึ้นมาที่กุฏิ แต่แปลกที่ว่า กุฏิเป็นกุฏิไม้เก่าๆสำหรับ น้ำหนักของช้างถ้าเทียบกันแล้วไม่น่าจะคิดว่าจะ รับน้ำหนักไหว แต่กุฏิไม่ ยังแข็งแรงยังรับน้ำหนักช้างไหว หลวงปู่เล่าไปหลวงปู่ก็บอกว่าทั้งกลัวทั้งสั่น ทำอะไรไม่ถูก ท่านก็เล่าว่าสักพักหนึ่ง ช้างก็ม้วนจีวรที่ว่า เป็นลูกบอลกลมๆเอามาเฟี้ยงใส่หลวงปู่แล้วก็ จับตรงนั้นยึดไปยึดมารื้อข้าวรื้อของจนหมด สักพักหนึ่งก็เดินวนๆไปวนมา แล้วก็ขึ้นมาที่กุฏิอีกรอบหนึ่ง คราวคราวนี้ หลวงปู่ก็กลัว ไม่รู้จะทำอะไรเหงื่อนี่แตกไม่รู้มาจากไหนเหื่อไหลเต็มไปหมด หลวงปู่ท่านเล่าว่าอย่างนั้น สักพักหนึ่ง ช้างก็แทนที่จะยืนค่อมช้างก็ ค่อยๆคลานมาแล้วก็คุกเข่ามาหาหลวงปู่ หลวงปู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงช้างก็ใช้งวง มาพันที่หัวหลวงปู่ ลูบไปลูบมาเหมือนกับจะจับเหวี่ยงซะอย่างนั้นหลวงปู่ก็บอกว่า ด้วยความกลัวก็บอกว่า จะทำอะไรก็ทำจะฆ่าก็ฆ่าเสีย นึกว่าพระกลัวไม่เป็นหรือไงหลวงปู่ก็ พูดไป กลัวไป ก็ตั้งแต่เดินปฏิบัติธรรมมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟัง ช้าง ป่าตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรหลวงปู่ก็แค่มา จับลูบๆคลำๆสักพักหนึ่ง ช้างนั้นก็ คล้ายๆกับ ทำอะไรสักอย่างหลวงปู่ว่าอยู่ๆก็เป่ามาที่ หัวหลวงปู่สามครั้ง แล้วก็ค่อยถอยถอยหลังแล้วก็เดินจากไปทางลำธารที่อยู่ ด้านหลังสำนักสงฆ์ของหลวงปู่ พอหลวงปู่รู้สึกตัวก็ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น หลวงปู่ก็ตั้งสติได้ก็เดิน ลงมามองไปตามหลังช้าง ก็เห็นช้างเดินเข้าป่าลึกไป หลวงปู่ก็บอกว่าเออมันเป็นประสบการณ์เอ๊ะช้างนี่ ยังไงทำไมถึง มาเป็นเช่นนี้ เรื่องนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง อีกหลังจากหลวง รุ่งเช้าขึ้นมา หลวงปู่ก็บอกว่า ได้มี หนุ่ม สองคนคือชายสองคน หลวงปู่ว่าอย่างนั้นบอกว่า ได้เดินลงมาจากภูเขาลูกใหญ่ ที่อยู่ หน้าที่พักสำนักสงฆ์ของหลวงปู่ เดินลงมาใส่ชุดขาวสองคน หลวงปู่ก็บอกว่าโยมไปไหนมา โยมก็ไม่ได้พูดอะไรก็เลยก็ถามว่า เมื่อคืน ปู่ภูหลวงมาทำลายข้าวของเหรอ หลวงปู่ก็ตอบว่าอืมใช่มีช้างป่าตัวหนึ่งมาทำลายข้าวของหรือกุฏิหลวงปู่พังหมดเลย แต่ช้างก็ไม่ได้ทำอะไรกับหลวงปู่ ชายสองคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ปู่ภูหลวงแค่มา ทดสอบมาดูเฉยๆว่า หลวงปู่ทำอะไรอยู่ก็แค่นั้น แล้วชายสองคนก็ช่วยจัดข้าวจัดของ จัดหิ้งพระยกพระประธานหันหน้าไปทาง เขาลูกนั้น แล้วก็ บอกหลวงปู่ว่า สิ่งที่หลวงปู่เห็นนั้นไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือหลวงปู่ ภูหลวงนั่นเองที่มา ทดสอบจิตหลวงปู่ แล้วก็ ไม่ได้คุยอะไรอีกมากมาย หลังจากนั้นหลวงปู่ก็บอกว่าชายสองคน ก็ช่วยจัดข้าวของเรียบร้อยให้เป็นเรียบระเบียบเรียบร้อยและหันหน้าพระพุทธรูปหันไปทาง ภูเขาใหญ่ และบอกหลวงปู่ว่า เดี๋ยว หลวงปู่ภูหลวง จะมาสอนปฏิบัติธรรม และฝึกจิตกรรมฐานให้ แล้วชายสองคนก็เดินย้อนกลับไปขึ้นเขา แล้วก็หายวับเข้าไปหลวงปู่ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ ผมก็ถามหลวงปู่ว่า แล้วชายสองคนเป็นเทวดาหรือเปล่า หลวงปู่ก็บอก ไม่แน่ใจ เหมือนกัน และเรื่องราวนี้หลวงปู่ก็ได้เล่าให้ฟังสนทนาฟังซึ่งผมก็ได้ นั่งฟังกับหลวงปู่หลวงปู่ก็จะบอกว่า เดี๋ยว จะเล่าต่อให้ฟังว่า หลังจากเจอช้างวันนั้นแล้วก็มี ชายชุดขาวสองคน มาหาหลวงปู่มาช่วยจัดหิ้งพระจัดพระประธานให้ใหม่ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก มาคราวหลังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สำหรับ วันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวที่หลวงปู่ได้ ท่านเมตตาได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ เจอช้างป่าที่ วัดไอสำนักสงฆ์ถ้ำปู่ภูหลวงที่ท่านได้ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ถือเป็นจังหวัด ที่ ของผมเองที่อยู่ที่นั่น สำหรับเรื่องนี้ ก็เป็นคติธรรมเห็นว่าการปฏิบัติดีหรือปฏิบัติชอบนั้นก็จะมีเทพเทวดาอารักขามาทดสอบจิตทดสอบใจเพื่อ จะรู้ว่าพระองค์นั้น หรือนักบวชองค์นั้นได้อยู่ในศีลในธรรมหรือเปล่า สำหรับเรื่องนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาฟังก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ ตามเรื่องราว สำหรับคลิปใหม่ก็จะ ลงให้ฟังอีกครั้งเรื่องเรียวกับหลวงปู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับคนที่เข้ามาฟัง ก็อย่าลืม กดติดตามและให้กำลังใจ สำหรับ ช่อง เรื่องเล่าจากชาวบ้าน หรือเรื่องเล่าจากกระตัวผมเองอาจารย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอหมดเวลาเวลาหมดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม